สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนปัจจุบันเรื่องของสมุนไพรหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ ในคลิปก่อนๆผมก็พูดถึงความผิดปกติกำเริบหย่อนพิการของธาตุที่เรียกว่าธาตุวิปลาสใช่ไหมครับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุพูดถึงเรื่องของตรีธาตุผิดปกติหรือตรีโทษทำให้เกิด เป็นตรีธาตุกำเริบหรือหย่อนหรือพิการก็จะเกิดความผิดปกติเช่นถ้าปิตตะกำเริบก็จะทำให้กระบวนการเผาผลาญดูดซึมอาหารมาก นะมากเกินไปนะเกิดขึ้นมากเกิดเมตาบอลิซึมหรือเกิดกระบวนการอัคคีกรรมมากแต่ถ้าหย่อนก็คือเกิดน้อยลงในขณะที่ถ้าเป็นวาตะ นะวาตะถ้ากำเริบก็จะทำให้เกิดกระบวนการเสื่อมสลายมากเกินมากขึ้นเกินไป แต่ถ้าวาตะหย่อนกระบวนการเสื่อมสลายก็ลดลงแต่ถ้าเกิดวาตะกำเริบมันก็จะเสื่อมสลายมากเกินแต่ถ้าเป็นเสมหะกำเริบก็จะทำให้เกิดการเสริมสร้างมากเกิน ถ้าเสมหะหย่อนก็จะมีการเสริมสร้างน้อยเกินนะครับซึ่งผมก็ได้เล่าให้ฟังถึงคุณสมบัติของปิตตะของวาตะเสมหะ แล้วก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าถ้ามันผิดปกติมันจะเกิดสภาพยังไงซึ่งคำว่าผิดปกติหรือวิปริตของมันเนี่ยนะหรือ abnormal ของมันเนี่ยก็เป็นไปได้ทางกำเริบหรือหย่อนหรือพิการนะครับแต่ในตำราทางการแพทย์แผนไทยบางทีเขาก็ไม่ได้จำแนกไว้ให้เราว่า ไอ้ความผิดปกติหรือตรีโทษหรือความผิดปกติของปิตตะเนี่ยที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติเนี่ย นะมันเกิดจากปิตตะนั่นแหละ เป็นปิตตะสมุฏฐานแต่ปิตตะสมุฏฐานจริงๆเราต้องจำแนกให้ได้อีกว่ามัน ไปทางกำเริบไปทางหย่อนหรือไปทางพิการแต่บางทีตำราก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนว่าอาการผิดปกติเนี่ยเป็นปิตตะนะแต่ไม่ได้บอกว่ากำเริบหรือหย่อนหรือพิการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หลักคิดว่าถ้าปิตตะกำเริบเนี่ยมันจะรบกวนกระบวนการเผาผลาญหรือดูดซึมอาหารคือทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญอาหารมากเกินนะครับนะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเข้าใจถึงความผิดปกติหรืออาการผิดปกติที่เกิดจากการกระทบจากความผิดปกติของปิตตะ ปิตตะหรือระบบปิตตะเนี่ยนะก็จะมีหน้าที่สำคัญก็คือกำเนิดความร้อนความอบอุ่นของร่างกายช่วยย่อยอาหารนะครับกระตุ้นให้เกิดความหิวกระหายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความจำความอดทนเกี่ยวกับอารมณ์ความโกรธดีใจเสียใจพอใจโมโห นะความกล้าหาญความนุ่มนวลของร่างกายความสดชื่นรวมไปถึงผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็เรื่องของดวงตาอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของระบบปิตตะ ซึ่งประกอบไปด้วยพัทธปิตตะอภัทธปิตตะและก็กำเดา ซึ่งโทษของปิตตะเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยได้มีการบันทึกไว้ว่ามีถึง 40 อาการนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเอาเองว่าเป็นการบันทึกที่พบบ่อยๆมากกว่า มันน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่ที่ส่วนใหญ่โรคที่เจอหมอเจอกันบ่อยๆนะ ถ้าอาการลักษณะนี้แล้วนะ เชื่อได้เลยว่ามันถูกกระทำหรือความผิดปกติที่ปิตตะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าปิตตะกำเริบหรือปิตตะอันหย่อนนะครับ ซึ่งก็บันทึกไว้ 40 อาการนะครับ ซึ่ง 40 อาการนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง แต่ในส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจำนะ ไม่ค่อยชอบจำรายละเอียดแบบนี้ครับ แต่ผมจะจำหลักการครับว่าหลักการว่าถ้ามันมีเมตาบอลิซึมหรือที่เราเรียกว่าอัคคีกรรมหรือสันดาปมากขึ้น แสดงว่าปิตตะละ นะน้อยลงก็แสดงว่าปิตตะละนะครับ แต่ถ้ามันมีการเสริมสร้าง มากหรือน้อยก็แสดงว่าเป็นเสมหะละถ้ามีการเสื่อมสลายมากหรือน้อยก็แสดงว่าวาตะ ซึ่งผมก็จะใช้หลักคิดวิธีนี้เทียบกับ ความผิดปกติของร่างกายมนุษย์ของธาตุของตรีธาตุมาประกอบกัน ซึ่งทำให้เราไม่ต้องจำ อาการละเอียดยิบยับไปหมดนะครับ แต่ว่าถ้าใครสามารถจำได้มันก็จะได้ง่ายนะครับตรงนี้นะ ผมจะยกตัวอย่างที่มีการบันทึกไว้ในตำราทางการแพทย์แผนไทยว่าอาการที่ไม่ปกติหรือเป็นโทษของปิตตะเนี่ย40 อาการเนี่ยเขายกตัวอย่างไว้อะไรบ้างนะครับ อันแรกก็บอกว่าเนี่ยให้รู้สึกร้อนเหมือนผิงไฟ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เด็กจะคุ้นเคยกับการไปผิงไฟหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเรา สมัยก่อนนี่เวลาอากาศหนาวเนาะเราก็จะไปนั่งก่อกองไฟผิงไฟ เราก็จะรู้สึกถึงไอร้อนมันมานะรู้สึกร้อนเหมือนผิงไฟ หรือรู้ถูกร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ บางคนก็อาจจะมาด้วยรู้สึกร้อนไปทั่วตัวนะเขาใช้คำว่าร้อนทั่วสารพางกายนะสารพางกายนะครับนะ หรือร้อนมากร้อนธรรมดาก็ได้ ร้อนมากก็ได้ไปทั่วตัวนะครับนะบางคนอาจจะรู้สึกแบบมันร้อนถึงเหมือนกับรู้สึกเหมือนมีควันเนี่ยพุ่งควันนี่พุ่งออกจาก ร่างกายจากตัวเลยโอ้โหเหมือนมีไอร้อนมันออกเผาๆซึ่งอันนี้บางทีเรารู้สึกได้นะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีไข้นะเราไม่มีไข้วัดไข้ไม่มีไข้เนี่ยแต่รู้สึกว่ามันเหมือนร้อนเผาในตัวนะลมหายใจเอ่ยอะไรเอ่ยรู้สึกมันร้อนมีความร้อน ซึ่งอันนี้ก็เข้าได้กับสิ่งที่รู้สึกเหมือนมีควันพุ่งออกมาจาก ร่างกายนะลมหายใจมีไอร้อนออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะ คนที่มีลักษณะเรอมีรสเปรี้ยวนะเรอมีรสเปรี้ยวเนี่ยก็เป็นโทษของปิตตะได้เช่นกันนะครับ รู้สึกแสบในท้องนะแสบร้อนในท้อง รู้สึกร้อนภายในร่างกายทั่วๆไปทั่วๆตัว หรือร้อนเฉพาะที่ร้อนเฉพาะแห่งเพราะมันไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งตัวก็ได้มันเป็นเฉพาะจุดเฉพาะที่ก็ได้นะครับหรือมีไข้ตัวร้อนเลยนะวัดออกมาโอ้โหอุณหภูมิเกิน 37.8 องศาเซลเซียสที่วัดทาง ปากเนี่ยนะอะไรนั่นคือมีไข้ละอันนั้นตัวร้อนนั่นนะเป็นจากปิตตะละ เหงื่อออกมากทั่วร่างกายเหงื่อออกมากทั่วร่างกายนี่ก็เป็นจากปิตตะ หรือเหงื่อออกมากเฉพาะที่ก็เป็นบางคนมือชื้นเหงื่อชื้นพวกนี้ก็เป็นจากปิตตะนะครับ กลิ่นตัวเหม็นอันนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับการที่มีเหงื่อออกมากได้ ผิวหนังหรือเนื้อบางส่วนมันมีการแห้งหรือแตกนะอันนี้ก็นะอย่างปากแห้งเนี้ยแสดงว่า ปิตตะมันแรงทำให้ไอ้ที่เยื่อบุผิวที่ไอ้น้ำเมือกหรือเสมหะมันเลยหย่อนนะครับอันนี้ก็ผิวหนังหรือเนื้อบางแห่งแตกบางทีก็เรียกว่ามีเชื้อโรค อยู่ในเลือดนะครับมีเชื้อโรคอยู่ใน เลือดเรียกมีแบคทีเรียในเลือดนะครับนะ ในภาษาโบราณก็ใช้คำว่ามีหนองในเลือดหรือไพอีเมียมันก็น่าจะเป็นในส่วนที่เรียกว่า bacteremia หรือว่าโลหิตเป็นพิษโลหิตมีเลือดเข้าไป มีโลหิตมีแบคทีเรียเข้าไปอยู่นะครับ มีหนองหรือฝีตามกล้ามเนื้ออันนี้ก็เกิดจากปิตตะผิดปกตินะมีหนองฝีตามกล้ามเนื้อ รู้สึกร้อนตามผิวหนังนะเป็นอาจจะไม่ได้ทุกตลอดทั้งตัวอาจจะเป็นบางแห่งบางที่ร้อนตามกล้ามเนื้อนะครับนะผิวหนังกล้ามเนื้อแตกนะครับนะ แล้วก็ ผิวบางทีมันลึกแตกลึกเข้าไปผิวหนังลึกนะครับนะแตกออกไปนะฮะ แล้วก็บางทีผิวหนังเป็นรอยเป็นทางแดงๆ มีเลือดออกนะมีดีซ่าน ดูเหมือนตัวเหลืองออกเขียวอ่ะนะตัวเหลืองออกเขียวเนี่ยดีซ่านชนิดเขาบอกชนิดเขียวใบไม้หรือจะเป็นดีซ่านชนิดเหลืองก็ได้ก็คือมันเป็นดีซ่านที่เขาเรียกว่าดีซ่านที่เกิดจากดีก่อนเข้าตับกับดีหลังออกจากตับนะในทางแผนปัจจุบันเนี่ยนะก็เป็นการ เหลืองนี่เขาเรียกว่าจอนดิสซึ่งมันอาจจะมีความผิดปกติว่าน้ำดีที่เป็น unconjugated bilirubin คือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราเหลืองสีหนึ่งแต่ถ้าน้ำดีที่มันผ่านหรือ conjugate ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ตับแล้วมันก็จะทำให้ดีเป็นสีอีกสีหนึ่งนะฮะนะหรือคนที่มีเนื้อตัวเป็นจุดดำนะผิวหนังกล้ามเนื้อ รักแร้แตกนะ หรือเป็นโรคดีซ่านทั่วไปก็คือเหลืองทั้งตัวนะครับ อาการขมในปากนี่ขมในปากเนี่ยครับ เราจะรู้สึกเนาะว่าบางทีทำไมรู้สึกขมในปากในคออันนี้ก็ปิตตะเป็นโทษนะครับกลิ่นปากเหม็น กระหายน้ำมาก บางคนกินอาหารแล้วก็ไปแล้วรู้สึกโอ้ยไม่ค่อยสบายท้องนะ รู้สึกไม่ชื่นใจ นะ กินไปแล้วมันไม่หายอยากนะรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับนะ บางคนปากเป็นหนองคอเป็นหนองใช่ไหมพวกปากเป็นหนองคอเป็นหนองก็คือพวกทอนซิลอักเสบเป็นหนองติดเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงปิตตะผิดปกติ นะเป็นหนองในลูกตานะครับในตานะครับ นะ เป็นหนองที่ทวารหนักเขาเรียกทวารหนักเป็นหนองเป็นฝีหนองที่ อวัยวะเพศชายหรือลึงหรือเพนิสนะฮะ รู้สึกไม่มีเรี่ยวมีแรงหรือมีการตกเลือด บางคนรู้สึกตาฝ้าฟางหรือทำให้ตาบอด บางคน ตาในตาเป็นสีเขียวใบไม้หรือสีเหลืองอันนี้ก็ คือตาเหลืองอะครับก็คือเป็นจอนดิสเป็นดีซ่านนะ แล้วก็อาจจะทำให้ถึงขั้นมีการถ่าย ดีที่มันคั่งเกินออกมาน้ำดีที่มันคั่งเกินออกมาก็ทำให้อุจจาระปัสสาวะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวนะก็คือเกิดจากภาวะ น้ำดีที่มันมากเกินแล้วมันผิดปกติคือเกิดภาวะดีซ่านนั้นเพราะนั้นโรคดีซ่านนี่ก็เป็นปิตตะเป็นโทษได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวแรกก่อนนะครับว่าในทางการแพทย์แผนไทยที่มีการบันทึกไว้เนี่ยเขาบันทึกความผิดปกติของระบบปิตตะ นะว่าปิตตะซึ่งมันเป็นกลไกเล็กๆเป็นกลไกควบคุมคล้ายๆตัวอยู่เบื้องหลังอะนะตัวอยู่เบื้องหลังที่จะกำกับให้ธาตุ ไฟทำงานนะถ้ามันผิดปกติมันจะมาแสดงอาการที่ตัวคนไข้ยังไงเนี่ยเขาก็บันทึกไว้ประมาณ40อาการแต่จริงๆเราใช้หลักของการวิเคราะห์ถ้าไม่ตรงกับ40แล้วมันเป็นอย่างนี้ยังไงในขณะเดียวกันใน40อาการนี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันกำเริบหรือมันหย่อนหรือมันพิการเราก็ต้องไปวิเคราะห์อีกว่ามันเกิดไปทางกำเริบหรือทางหย่อนหรือทางพิการเพราะถ้ากำเริบเราให้ยาที่ทำให้มันลดลงถ้ามันหย่อนเราต้องไปกระตุ้นให้มันเพิ่มขึ้นหรือถ้ามันพิการเราต้องให้ยาที่กระตุ้นให้มันเกิดการทำงานนี่ก็เป็นเรื่องของตรีโทษระบบแรกคือระบบปิตตะที่ผิดปกติ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในการที่จะเข้าใจองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ